ทริคเลยนะ ถ้าอยากได้เสื้อผ้าที่มีความแบบว่าคุณภาพหน่อย
อืม
แบบว่าราคาถูกหน่อยอะแนะนำเลยว่าให้หาแหล่งค้าส่งที่เป็นสินค้าโลสต็อกจากโรงงานโดยตรง
อืม
แน่นอนเลยว่าหนึ่งเลยราคาถูก
ใช่ค่ะ
สองนะคะ แบบจะสวยกว่าเพราะว่าโรงงานผลิตเสื้อผ้าส่วนใหญ่เขาจะมีการผลิตเกิน
อืม
หรือว่าสินค้าเนี่ยมีตำหนิเพียงเล็กน้อยอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นจะทำให้เราเนี่ยได้สินค้าที่คุณภาพดีด้วยอ่ะราคาถูกด้วยและที่สำคัญนะคะ แบบต่อชิ้นเนี่ยปริมาณก็จะสูงขึ้นด้วยนั่นเอง
ก็คือสินค้าโลสต็อกเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าก็คือจะมีทั้งสินค้าที่คุณภาพดี คุณภาพไม่ดีนะคะปะปนกันไปค่ะอันนี้ก็คือต้องศึกษาดีๆเลยค่ะ
อืม
หาไกด์หรือว่าปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็จะดีที่สุด
ส่วนใหญ่ตลาดโลสต็อกเนี่ยเขาจะขายกันเป็นแบบขายเป็นกิโลขายเป็นกระสอบขายเหมานั่นเองนะคะ
อืมกระสอบ
แบบว่า ห้าสิบ ตัว หนึ่งร้อย ตัว
และถ้าถามนะคะว่าหนึ่งกระสอบเนี่ยเราสามารถเลือกสินค้าได้ไหมต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่าบางร้านก็ได้บางร้านก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ
อืม อืม
ต้องบอกก่อนว่าบางร้านนะคะเขาก็จะใส่กระสอบแล้วก็มัดเป็นมัดๆเอาไว้ทีนี้เราก็จะมีหน้าที่นะคะว่าจะเลือกสินค้ากระสอบไหนแล้วก็สามารถสุ่มดูสินค้าได้แค่บางตัวเท่านั้นเองค่ะ
อ่ะ อืมอืมอืม ให้อารมณ์เหมือนแกะกล่องสุ่มมากๆเลย
ใช่ใช่
จะบอกว่าก่อนการซื้อขายเนี่ยเราสามารถสอบถามร้านได้นะว่าเออในกระสอบนึงเนี่ยมันจะมีของตำหนิประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะร้านก็จะตอบมาอยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่เหลือก็จะเป็นงานปานกลางแล้วก็งานดีปะปนกันไปนะคะเสื้อผ้าโลสต็อกเนี่ยในหนึ่งกระสอบสมมุติว่ามันมีหนึ่งร้อยตัวเนาะในหนึ่งร้อยตัวเนี่ยหนึ่งแบบอาจจะมีสัก
อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ตัวที่เหลือก็จะเป็นแบบที่มันค้าๆปะปนกันไปฉะนั้น
ใช่ใช่ค่ะใช่
จะเหมาะกับคนที่โอเคเอาไปขายต่อไม่ได้ทำแบรนด์หรืออะไรอย่างนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
CTW CARGO.